สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศินี อ้นไธสงนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ เรื่องการใช้สูตร datedif แล้วก็สูตร date นะคะ ก่อนอื่นเลยการแยกตารางชื่อกับสกุลนะคะ การที่จะทำให้นามสกุลเนี่ยไปอยู่ช่องอีกหนึ่งช่องนะคะทำอย่างไร เราก็คลุมดำแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปคลิกตรงข้อมูลนะคะ แล้วเราก็ไปกดตรงข้อความเป็นคอลัมน์ค่ะ แล้วเราก็ไปคลิกตรงมีการใช้ตัวคั่นนะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วก็ไปคลิกตรงช่องว่างนะคะ แล้วกดถัดไปเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดคำว่าเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูการคำนวณสูตรนะคะ เราจะมาคำนวณสูตรของอายุงานนะคะ ก็คือปี ตารางแรกเลย เราก็จะใช้เท่ากับนะคะ ก่อนที่เราจะคำนวณสูตรนะคะ เราต้อง พิมพ์เท่ากับเสมอนะคะ นี่นะคะ เราก็พิมพ์สูตรลงไปเลย นะคะ แล้วก็วงเล็บเปิดค่ะ แล้วก็ไปคลิกตรงช่องวันที่เริ่มทำงานค่ะ แล้วไปกดตรงคอลัมน์ แล้วก็วันเดือนปีปัจจุบันค่ะ คอลัมน์ฟันหนู แล้วก็ y y นี่คือปีนะคะ แล้วก็ฟันหนูเหมือนเดิมค่ะ วงเล็บปิด แล้วก็กด enter ได้เลยค่ะ เราจะสามารถลากลงมาก็ได้ หรือว่าเราจะสามารถลากไปข้างๆขวามือเราก็ได้นะคะทุกคน แต่ดิฉันขอลากมาทางขวามือแล้วกัน ทีนี้ลากมาแล้วมันยังไม่อ่านค่าให้เรานะคะ เราต้องไปแก้ไขตรงใน ช่องก่อนค่ะ จาก F4 เราเปลี่ยนเป็น E4 ค่ะ แล้วก็จาก G4 เราเปลี่ยนเป็น F4 ค่ะ แล้วเติม M เข้าไปค่ะ กด enter นี่ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เปลี่ยน G เป็น E เปลี่ยน H เป็น F ค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยน Y เป็น MD นะคะ กด enter ได้เลยค่ะ แล้วเราก็สามารถคลุมดำเลยค่ะ แล้วก็ลากลงมาได้เลย นี่ มันก็จะ อ่านค่าให้เรา แล้วก็อายุงานปีเดือนวันก็จะปรากฏออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูการคำนวณวันเกษียณอายุของพนักงานนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องเปลี่ยนวันเดือนปีเป็นวันที่ก่อนนะคะทุกคน ทีนี้เราจะไปที่ช่องนี้นะคะ ตัวเลข แล้วเราก็กดตรงวันที่นะคะ นี่ คลิกไปได้เลยค่ะ มันต้องทำให้เป็นคศก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะอ่านค่าวันที่เกษียณอายุไม่ได้เลยค่ะทุกคน ดิฉันจะคำนวณสูตรแล้วนะคะ พิมพ์ไปเลย อันนี้จะใช้เป็นสูตร date นะคะ แล้วก็ วงเล็บเปิดพิมพ์คำว่า year มันก็จะขึ้นมาให้เราแล้วคลิกได้เลย แล้วคลิกตรงช่องวันเดือนปีนะคะ ก็วงเล็บปิด แล้วเราก็จะสามารถบวก 60 บวก if ค่ะ ทีนี้ วงเล็บเปิด ใส่มันลงไปนะคะ แล้วเหมือนเดิมค่ะ D6 ค่ะ ทีนี้ถ้าใครอยากทราบว่า คนที่มีเงื่อนไขทำงานเพิ่มมากกว่า 1 ปีเนี่ย เราต้องใส่เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็เท่ากับนะคะ แล้วก็ 10 10 นั่นก็คือหลังเดือนตุลาเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ 1 หลังเดือนตุลาเป็นต้นไปเราจะแทนค่าด้วย 1 นะคะ คอลัมน์แล้วก็ 0 0 ก็เหมือนกันค่ะ วงเล็บปิด แล้วเราก็จะใส่เดือนกันยาเป็นเดือน 9 นะคะ แล้วก็วันที่ 30 เป็นวันที่เกิด แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ กด enter ได้เลย แล้วเราก็ลากลงมาได้เลยค่ะ แบบนี้ ทีนี้มันยังเหมือนเดิมอยู่เลย มันยังไม่เปลี่ยนอะไร เราต้องไปเปลี่ยนเดือนก่อนนะคะ เดือนกับวัน นี่ เดือนมกราเป็นเดือน 1 แล้วก็วันที่ 3 แบบนี้ อันนี้ก็แก้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมษา 4 วันที่ 10 นี่เราก็ได้แบบนี้นะคะ
ค่ะทีนี้เราจะ
ทีนี้เราจะมาดูการทำวันที่ทำงานคงเหลือนะคะ เราจะใช้เป็นสูตร datedif นะคะ datedif วงเล็บเปิดค่ะ แล้วก็วันที่ทำงานปัจจุบันก็คือวันนี้นะคะ วันที่ดิฉันทำงาน แล้วก็คอลัมน์วันที่เกษียณอายุค่ะ คอลัมน์ฟันหนู y ฟันหนู แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ แล้วก็เพิ่ม and ลงไป ฟันหนู y ฟันหนู แล้วก็ and ค่ะ ถ้าใครต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ให้ copy แล้วก็วางค่ะ แบบนี้ แล้วก็เติม m ลงไป เปลี่ยน y เป็น m นะคะ แล้วก็วางค่ะ แล้วก็เปลี่ยน y เป็น md นะคะ แล้วก็เปลี่ยน y ตรงนี้เป็น day ค่ะ d และลบ and ค่ะ แล้วเราก็มาทำการล็อกค่านะคะ ล็อกค่าหน้า b กับหลัง b ค่ะ แบบนี้ทุกช่องเลยนะคะ แล้วเราก็สามารถกด enter ได้เลยค่ะ นี่วันทำงานที่คงเหลือก็จะปรากฏมาให้เราเห็นแบบนี้ เราสามารถลากลงมาได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ค่ะทุกคน
ค่ะ จากที่อธิบายมาทั้งหมดนะคะ จะเห็นได้ว่า datedif แล้วก็ date นะคะ เป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์มาก ถ้าไม่มีฟังก์ชันนี้นะคะ เวลาคำนวณอายุงานพนักงานเนี่ย เราก็คงต้องเขียนสูตรกันเมื่อยมือแน่นอนเลยค่ะ แถมยังจะทำให้มีโอกาสผิดสูตรอีกต่างหากเลยนะคะ หวังว่าที่ดิฉันทำไปจะเป็นประโยชน์แก่คนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ